เป็นระบายเสื้อคลุมค่ะ ระบายรองรองสุดท้ายนะคะ ของเสื้อคลุมนี่ค่ะ มันเป็นลายสับปะรดแม่อ่อนก็จะพาถักตรงนี้ เราจะทำ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ แล้วก็รวบนะคะ มันจะมีที่หนึ่งสองสามสามจุดนะคะ ตรงนี้ พันหัวเข็มสองครั้งลงอีก ตัวนี้แม่อ่อนก็ทำสอนไว้หลายสีหลายคลิปแล้วนะคะ มันก็จะทำคล้ายๆกันนี่ค่ะ มาตรงนี้เราก็จะใส่ที่ที่สามกลีบค่ะ กลีบละสามหลัก หลักละสองคอค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า พันหัวเข็มสองครั้งอย่างนี้นะคะ อ่าแล้วก็ล้วงลงไป ดึงขึ้น ควักสองควักสองพักไว้นะคะ เอาทำอีกครั้งหนึ่ง ควักสอง ควักสอง พักไว้ พันอีก ควักสอง ควักสอง ทีนี้รวบหมดค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็โซ่ห้า พัน อ่าลงอีกช่อหนึ่งนะคะ เหมือนกันเลย นี่ค่ะ เราก็จะได้ช่อสวยๆอย่างนี้นะคะ ฝั่งทางนี้สองช่อ ตรงกลางนี้เราจะใส่ที่สาม สามกลีบนะคะ สามกลีบ นี่ฝั่งทางนี้สองกลีบ สามกลีบ แล้วก็จะมาสองกลีบตรงนี้ อ่า แล้วก็โซ่ห้ามา พันหัวเข็มสองครั้งเลย ลงมาตรงนี้ เข้าช่องตรงนี้ ควักสอง ควักสอง ดึง ปลดสอง ปลดสองนะคะ ไม่อ่อนก็ภาคผิด ปลดสอง ปลดสอง เสร็จแล้วรวบหมดค่ะ ขยับงาน ขยับงานอย่างนี้กลีบ กลีบดอกของเราจะแน่นนะคะ แล้วก็เราก็โซ่ห้า พันสองครั้ง ลงไป ดึงขึ้นมา ปลดสอง ปลดสอง ทำอีก นี่ค่ะ อันแอนนี่ค่ะ เราก็จะได้สวยๆอย่างนี้เลย เสร็จแล้วเราจะมาปิดลูกสับปะรดเราก็มา โซ่ห้า ทีนี้พันหัวเข็มครั้งเดียวนะคะ ลงไป หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลักค่ะ แล้วเราโซ่สองพันหัวเข็มครั้งเดียวนะคะ ลงไป ปลดสองปลดสอง ปลดสองปลดสองเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นคอหนึ่งคอค่ะ เสร็จแล้วเราก็พันหัวเข็มมาเราก็ข้ามมาฝั่งนี้เลย ทำเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะแม่ออนก็ทำให้ดูพอสังเกตนะคะ ไม่ได้ไม่ได้สอนเป็น น้ำเป็นเนื้อ อันนี้ค่ะ เราก็จะได้หนึ่งช่องแล้วนะคะ นี่ค่ะแม่ออนก็แวะมานะคะ แวะมาสอนเพื่อนๆพาถักไปดูนะคะเพิ่มสวย ก็ตามได้นะคะ